ของแท้พี่น้อง เบิดเมี่ยงพี่น้องขม
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนพบพ้อกันได้แล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลคือเก่าแหละครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมากิน ลาบเห็ดแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ลาบเห็ดแบบ เฮ็ดจั่งใดให้มันแซ่บครับพี่น้องไปเบิ่งกันว่า มันสิอร่อยสิแซ่บขนาดไหนครับพี่น้อง <laughs> เห็ดของเราก็นี่ครับผม นี่ครับผมเห็ดเลย เป็นเห็ดภูฐานพี่น้องพูดล่ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้องพูดล่ะ จัดไปแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มหน้ามลยาวๆเลยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจกันยาวๆครับพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องแซ่บจวดนำกันครับ ตั้งกระทะพี่น้อง เอาเห็ดลงไปคั่วพี่น้องคั่วเห็ดมันสุกครับพี่น้อง คั่วเห็ดเนี่ยต้องใส่น้ำลงไป เติมน้ำลงไปพี่น้อง รวนเห็ดให้มันสุกครับพี่น้อง เอาใส่น้ำเลย บ่ให้มันเห็ดติดกระทะพี่น้อง เห็ดนี่ก็ สดๆเลยเด้พี่น้องเนี่ย ซื้อเขาเจ้าครับพี่น้องเขาเจ้าปลูกเองครับพี่น้องเพาะเอง มากินมาแซ่บกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอาหารตามสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศ เย็นๆสบายพี่น้องตอนแรกก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เอาครับ เอาแน่เย็นแน่พี่น้องเอ้ย รวนจนให้เห็ดสุกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันก็มีน้ำผสมแน่ครับผม หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย หลังจากเห็ดสุกเขาก็ปิดไฟพี่น้อง ปิดไฟได้เลยพี่น้อง นี่นะครับผมบุญ ละโอ้ยพี่น้องเลย ต่อไปปรุงรสพี่น้องปรุงรส พริกพี่น้องพริกป่น ใส่ลงไปเลย แล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้องเด้อใส่พริกนี่ ผงนัวพี่น้องชูรสชาติให้แซ่บนัวพี่น้อง น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา นั่นนะครับผม ต่อไปข้าวคั่วพี่น้อง เพิ่มรสชาติให้หอม ห่วยๆพี่น้องเนี่ยข้าวคั่วเนี่ย ต่อไปผักเน่าพี่น้องบีบเลย จักสองเปียงก่อนพี่น้องสองเปียงก่อน หมดแล้วครับผมบื้อพี่น้องเลย คนเลยพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง สีสัน แซ่บนัวแน่นอนมื้อนี้ หมดแล้ว เฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยพี่น้อง โอ้หอมมือไว้พี่น้องเลย หลังจากคนได้ที่แล้วเราก็ลองซิเบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่จัดไป สุดยอดพี่น้องเลย ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับพี่น้อง หอมแดงใส่ลงไปเลย จะมีต้นหอมพี่น้องใส่ลงไป ต้นผักชีใบเลื่อยพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็น ผักชีจีนพี่น้องใส่ลงไป บาดที่นี่มีลูกโดดนะพี่น้องพุ่นล่ะ ใส่ลูกโดดลงไปครับ เพิ่มสีสัน สวยงาม แซ่บเผ็ดแน่นอนพี่น้อง คนเลยครับที่นี่ คนละพี่น้องโอ้ยเบิ่งเอา พูดแล้วพี่น้องจัดไปแซ่บๆเหมือนกัน เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยพูดละพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพูดละ ตักใส่จานพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องพูดละโอ้ยพี่น้องมึง ลาบเห็ดพี่น้องพูดละ สีสัน แซ่บแน่นอนมื้อนี้ มาพี่น้องมา คำแรกแหกมันพี่น้อง พูดละครับผม มื้อนี้ผมมีโต๊ะเลยพี่น้องถือเอาครับ ลืมบอกผักแกมครับพี่ชัวพี่น้อง นี่ผักชี ผักกาดครับ บักแตงพี่น้องขาดบ่ได้เลยบักแตง มะระขี้นกพี่น้อง ของแท้เลยมื้อนี้ ขมอำลำอยู่พี่น้องเลย พูดแล้วพี่น้อง นัวคักนัวแน่พี่น้องนะ ลาบเองกินเองแซ่บเองคือเก่าพี่น้องนะ พูดแล้วพี่น้องคำนี้ นัวพี่น้องนัว คำยังไงพี่น้อง ของแท้พี่น้อง เบิดเมี่ยงพี่น้องขม
แหมช่วยกันจริงๆเลยเนาะโอ้โหมะนาว ภาคใหม่ ไอ้แหม่มก็ผอมไปเยอะเลยเนาะ แล้วไอ้นั่นมันมาบ้างไหมชื่ออะไรนะไอ้คู่กับมัน
ไม่มาเลย
ชื่ออะไรนะแม่จำไม่ได้แล้ว ฮะ เออ
ไม่มาเลย แต่โควิด
เป็นป่ะ
เขาไม่เป็นแต่ว่า คือเขาไม่ออกไปไหนเหมือนกันนะหนูก็ไม่ออก
ช่วงนี้โควิดนะมันก็ต้องห่างกันหน่อยนะ
พูดเลยพี่น้องคำนี้
หนูก็ไม่ออกไปไหนเลย
เจอลูกโดดพี่น้องเผ็ดขนาด หอมกับหัวพี่น้อง
ของตัวช่วยกัน แล้วลูกสาวพี่ใส่เป็นสาวเท่าไหร่แล้ว
บอกคำเดียวพี่น้อง
เป็นสาวแล้ว
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเลย
เป็นหนุ่มแล้ว
เราต้องกินไปด้วยใช่ไหม
นี่ครับพี่น้องครับใหญ่ๆ ขมพี่น้องนะ ขมอำลำพี่น้อง
ใหญ่จัง
เบิดเมี่ยง
ตามได้
คำสุดท้ายพี่น้องแซ่บไป
ผมจะทำงาน
แซ่บหลายพี่น้องกินน้ำมัน โอ้ยเบิดเมี่ยงพี่น้องเลยแซ่บคักแซ่บเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับหนุ่มหน้ามลในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันยาวๆครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม